หมวยมาคุยกันหน่อยสิ ทำไม มีอะไร
โอ๊ยหมวยต่อเติมบ้านอีกแล้วเหรอเสียงดังลั่นเลยหยุดแป๊บนึงก่อนได้ไหมหมวยต่อเติมบ้านยังไงอะน้ำฝนมันกระเด็นเข้าในครัวตาเต็มเลยอะ
ฝนมันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมวยสักหน่อย
หมวยต่อเติมหลังบ้านหมวยแต่รางน้ำฝนบ้านหมวยอะมันล้ำเข้ามาบ้านตาไง
ตากลับบ้านไป เสียเวลา หมวยจะดูช่าง พี่ช่าง ต่อเติมต่อได้เลยพี่
หยุดนะไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
พี่หมวยต่อเติมบ้านแบบนี้เนี่ยขออนุญาตหรือยังครับ
นี่มันบ้านพี่หมวย เงินก็เงินพี่หมวย พี่หมวยจะต่อเติมบ้าน มันก็เรื่องของพี่หมวยสิ มันไม่เกี่ยวอะไรกับใคร ทำไมพี่หมวยต้องไปขออนุญาตใครด้วย
บ้านหมวยก็จริงแต่มันรบกวนแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านไง
ที่สำคัญมันผิดกฎหมายนะครับพี่หมวย
ผิดยังไง ผิดยังไง
กรณีต่อเติมหรือดัดแปลงอาคารเปลี่ยนแปลงหรือถอนต้องยื่นเรื่องขออนุญาตต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นถ้าไม่ยื่นเรื่องมีความผิดพรบควบคุมอาคารมีโทษจำคุก3 เดือนปรับไม่เกิน 60,000 หรือท่านจำทำปรับนะครับถ้าฝ่าฝืนยังทำต่อไปปรับอีกวันละ 10,000 เลยนะครับ
ฮะวันละหมื่นเลยเหรอ
เห็นไหมตาบอกแล้วไม่ใช่ว่ามีบ้านแล้วนึกอยากจะต่อเติมก็ได้มันไม่ได้อย่างนั้นนะต้องขออนุญาตให้ถูกต้องก่อน
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
ช่างเปลี่ยนได้แล้ว